รถผู้บริหารหน่วยงานปลดประจำการมาได้เป็นตัวเบนซินล้วนกับ Toyota Camry คันนี้เลย สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันสิบเก้า บอกเลยว่าคันนี้ราคาดีที่สุดในตลาด เรามาดูกันว่าคันนี้ได้อะไรกันบ้าง เริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ จะเน้นการตกแต่งด้วยโทนสีดำ จะทำให้ตัวรถนะคะ เรียบหรูดูสปอร์ต ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ Daylight แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเลี้ยวจัดมาให้ครบเลยเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ สอง จุด แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งจากโรงงานมาให้ ภายในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวกุญแจ smart keyless พร้อมกับปุ่ม push start ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ multifunction แล้วก็มี cruise control มาให้ด้วย เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง รับประกันไม่เขี่ยไม่กอไมล์แต่อย่างใดเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นุ่นบอกเลยว่าภายในกว้างมากๆ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลย มีช่องแอร์ตอนหลัง แล้วก็มีช่องจ่ายไฟมาให้อีก สอง จุดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่รอคิวล้างรอคิวปรับสภาพ กับราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าดีฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้นศูนย์บาท ใครสนใจคันนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ